สวัสดีครับลุงจานครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ถึงเลิกงานมาป่ะครับ
แม่น
เห็นลุงจานโทรหาหมอรวยว่าอั่น มีเลขอยากเพิ่มเติม
เออมันขาดอยู่ตัวหนึ่ง
ขาดตัวหนึ่งเนาะ
เออนอนบ่หลับ
นอนมารับ <laughs> นะครับก็เลยจะเพิ่มเลขสามตัวให้พร้อม
<laughs> แม่น
อืมนะครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นตามให้ เอฟ ซี ด่วนๆนะครับโทรมาหาหมอรวยหมอรวยก็ได้ฝากมาตามให้นะครับ
เออ
เพื่อ ว่าพี่น้อง อยากได้สามตัวเนี่ยครับตัวหนึ่งเพิ่นขาดเพิ่นว่า
ครับ
สัญญาณ
เขาเจ้าถามเลยเด้เบิ่งคอมเมนต์กันเลยขอเลขดับเพิ่นแหน่ซั่น
ดับตัวใดเอาเบาได้เบาสุฟังก็ได้บ่เขียนลงก็ได้
เอา ดับล่างตัวเดียวเอาเขียนลงว่าดับห้า
เออ ดับหาล่างเอาเด้ออืม
อืม เออ ดับห้าล่างตัวเดียว งวดนี้
ดับ ห้าล่างเนาะ
แม่น เออ
อืมนะครับ
ให้ดับตัวเดียว
อืม
ดับล่างงวดนี้
ดับห้าล่าง
อืม
อืมแต่ว่าวิ่งนี่วิ่งสามบน
แม่น
วิ่งสี่ล่าง
แม่น
อืมนะครับ สี่
แต่ว่าถ้าตามมันเคยออกก็ ออกซุปีก็คือห้าศูนย์สามนั่นล่ะ
อืม ช่วงนี้วะ
แม่นสองปีมานี่ออกแต่ห้าศูนย์สามล่ะ
เออ อืม
ห้าศูนย์สามห้าศูนย์สี่ ออกดู
อ่าศูนย์สี่เด้อ
อืมแต่ว่างวดนี้มันได้
โอ้เล่น
สาม ก็เลย ห้าศูนย์สาม เน้นไปเลยตัวเดียวแชมๆ
ครับผม อืม ชุดบนน่ะ
เออ
ลุงหายตัวได้แน่ชุดบนเอาลองสามตัวน่ะ
ถ้าสามตัวมันก็เจ็ดศูนย์สาม เก้าสามสาม แต่ว่าตัวเน้นนี่คือห้าศูนย์สาม
อืม
ตัวนั้นก็ซื้อ กันไว้
ครับเพิ่มสองตัวเนี่ย
สองตัวนี่คือศูนย์สามตัวเดียวเลย
ศูนย์สามตัวเดียวครับสามสามเนาะหายมากเลยเนาะแต่ว่าเน้นขึ้นเน้น
แม่น อืม ตัวร่อง
เน้นหาศูนย์สามกับสามกับศูนย์สาม
แม่นเน้นคือหนักจังไหม
ครับผม
ตัวนั้นก็พบกัน
ชุดล่างนี่วิ่งซี่วะลุง
ล่างนี่ก็วิ่งสี่ก็ละแต่เพิ่มมาคือเก้าสี่
ครับ เก้าสี่
อืม
สี่สี่ให้ไปลองสิบ้าเนี่ย
แม่น
อืม กับมีกับมีสองสี่เนาะ
แล้วก็สองสี่ตัวสองสี่ตัวกัน
ครับผม
แต่ว่าเน้นคือเน้นสี่เก้าโอ้ยเน้นเก้าสี่สี่เก้านี่ละ
ครับผม
ส่วนนั้นก็กันพอได้ทึนไปนะ
จะเรียนประกับตับแตกเลยเนาะ
แม่น
<laughs> เอาของลูกจานนั้นมากลับนะ
อืม โอ้สี่งวดแล้วเด้
อายุเจ้า เจ้
เอา ล่างนี่กลับสี่งวดแล้วเด้ แต่ว่าสี่สี่บ่ได้กลับหรอกสี่สี่
เอา เออ
<laughs> ถ้ากลับก็กลับสี่เก้าละ
มา มาเด้อครับ เรียนออกตัวกลับรถไว้เด้อ
เออ พอยังหนึ่งหาก็ออกหาหนึ่งว่าล่ะ
เออ
สามสองก็ออกสองสาม
อืม
แล้วก็ งวดล่าสุดนี่ หาหนึ่ง
งานหนึ่ง
หนึ่งห้าก็มาออกห้าหนึ่ง
ครับผม
กับงวดของหันเด้งวดของหันมันออกหยังก็ล่ะ
โอ้ สามสิบเจ็ดว่ะ
เลขอัน ห้าศูนย์เนาะศูนย์ห้าแต่ว่ามันเป็นศูนย์เจ็ดแน่
เออ ครับผม
มันก็กลับคือเก่า
อืม
ที่แต่ว่ามันไกล
ครับผม
งวดนี้ระวังนะสี่เก้าสี่น่ะ
ครับเกาซีเนาะแล้วอยากให้
เออ
อยากให้มันลงให้คือเกาซีนะห่วงเนาะ
แม่น
อยากนอนมารับเนาะ
<laughs>
เอานะครับเกาซีเด้อนะครับลุงจานมาใหม่ตัวเน้นเพิ่นตัวหนึงนะครับ เน้นเลยล่ะเพิ่น เป็นขีดพะวงเนาะญาติ เอฟ ซีเสียโอกาส
เออ เออ
เพราะว่าไล่ที่ท่วนไล่
เออ
แล้วไล่อีกอยู่ก็จนได้เกาซีมา
แม่น
เลยเห็นแล้วก็เลยไปนอนมารับนะครับลุงจานให้มาแล้วนะครับ ลองพิจารณาน้ำกันนะครับสำหรับ
เบิ่ง
ในทางของลูกโขกสุดท้ายด่วนๆนะครับ
แม่น
ท้ายของไทยอีหลีนะครับวันนี้
ตาก็จัดไป
อืมมักก็จัดเด้อนะครับมักกะพานเนาะ
วันนั้นก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปก็ได้เมื่อล่ะ
เออเบิ่งไว้ ครับ เพราะว่ามันมีไฟหูว่าแล้วตัวใดเนาะ
แม่น
นะครับ
เพิ่นออกอยู่ภาคใต้นะ
เด้อ
เออยังยากคิดยากอยู่นี่มัน
เออ
เส้นสัญจรอยู่วันนี้
เออมันสิสู้เขาไว้ว่าเด้อ
<laughs> ถือว่าหนักอยู่เด้งวดนี้
เออนะครับแต่กินหน่อยขึ้นใหญ่อยู่ยัดสู้เขาบ่ได้แล้วซั่นเนาะเอาลองเบิ่งกันจักตั้งนะครับว่ามีไฟหู
เออ อืม แม่น อืม
อืม ไม่มีไฟหูว่าเลยจะออกตัวใด
ว่า
ก็ต้องลองเบิ่งนะครับสำหรับแนวทาง อืม
เฮาก็ว่าไปตามสูตรนั่นล่ะออกอยู่ไสก็ได้แม่นบ่เออ
ครับผม ครับผม สูตรเฮามันมาได้ก็ไปจั่งซั่นเนาะ
แม่น
สูตรนี้มันมาตรฐานเด้
เออ
คือเฮ็ดแบบใดมันก็สิเป็นอยู่จั่งซั่น
แม่น
นะครับพอเปลี่ยนแปลงนะครับก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าสูตรนี่มันชัดเจนแล้วนะครับ
เออ เออ
บางคนเพิ่นก็แพง คักอหย่างได้สูตรนี่มันถ้าขอซื้อเพิ่นก็บ่ขายเด้ <laughs> นะครับแม่นว่าคำว่าสูตรน่ะ
มันก็มีพริกแพงนำก็สิว่าสิบ่
บ่ขายเด้เพราะว่า
ขาย มันสิเอาสูตรมันตรงๆก็บ่ได้นะ
เฮาให้ตรงตัวไปเพิ่นไปเฮ็ดบ่ได้คือเฮาก็สิว่าเฮา
เออ เออ
ให้บ่แม่น
เออ
ตัวขายก็สิว่าไปเด้
เออเอาเฮ็ดมามันสามสี่สูตรมาเทียบเคียงกันมันจังได้เลย
ครับสูตรซื้อมากับประกอบระดับหนึ่งคือกัน
แม่นอันนั้นคือเป็นสูตรยั่ง
สูตรยั่งแต่ว่าเฮาต้องเฮาอีกต่างหากสามสูตรสี่สูตรมามาไล่ใส่อีก
เออ แม่น มาเทียบเคียงกันอีกมันจังสิออกมาเป็นตัวเด่นได้
อืม
ก็มันก็เลยเว้ายากนะ
อันสิขายไปไปเฮ็ดแล้วคือบ่ได้คือเฮาเด้
เออบัดนี้ออกแต่ละงวดนี่ได้ออกมาแต่ละตัวนี่สูตรมันบ่คือเก่าได้บัดนี้สูตรสูตร
ครับ
มันต้องมันปรับไปเรื่อยๆนะสูตรแต่ตัวตัวอย่างคือสูตรซื้อน้องพระเจ้านี่ล่ะ
อืม ครับ ครับแต่ว่าตามความเข้าใจเฮาเนาะ
อืม
แล้วว่าโอ้บ่บ่ได้ให้ดอกเพราะว่าให้ไปแล้วก็ย้านเสียชื่อเสียง
เออ เพราะยังไงว่า
เสียกิจกันซื่อ
มันคิดซับซ้อนอยู่ตัวสิได้มาเป็นตัวเลขตัวเด่นนี่ก็ได้
ครับ อืม ครับ
อืมแต่ละงวดนะ
คือตัวเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าบ่บ่แม่นแต่สูตรที่ซื้อมาคือกัน
เออ
เป็นแค่ไว้ตัวหลัก แต่ว่าตัวของของนี่อีกตั้งหลายสูตร
เออ
ที่สิประกอบมาให้ตัวเด่นได้ตัวหนึงมาให้พี่น้องเอฟ
แม่นเออถ้าเอาดีก็
ซี เนี่ย
ถ้าเขาเรียกของก็จังนำ
เฮ็ดเอา เพราะว่าลูกจันทร์ให้ตัวเด่นก็บ่ เรียกว่าไปสักมือสองมือก็ได้แล้วไหม
เออ
ก็เอาไปโหลดเลยว่าว่าได้ซื้อยากกว่าจ้ะ
แม่นถ้าเขาเรียกของนำไปเลย
ไงผู้ใดถือผู้ใดอยากมีน้ำใจแบ่งปัน
ถ้าถือตัวมัก
อยากให้ซอยค่ากาแฟครับการดินสอกับทักกันมานะครับมารวยกับเป็นสะพานบุญให้ลูกจานด้วยกันนะครับ อืมเบอร์โทรมารวยกับศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับส่วนเบอร์ลุงจานไม่ได้ให้ดอกนะครับ
บ่บ่
ให้ไปบ่ยังที่ประเด็นงานเพราะว่ามีงานโรงงาน
เออ
นี่มาโทรรับดูดูเจ้านายไล่ออกพอดีนะครับ
เออ มันสิสับสน
อืมเจ้านายมันคือว่านะครับ
ให้หมอรวยนั่นล่ะ
เออเอาแต่ของมารวยไปนะครับมีหยังก็
มีหยังก็ได้
ปรึกษาหารือได้แต่ว่าเพิ่นว่าถามหากัน ถามหาแล้วเพิ่นบ่ขายนะครับ
เออ
คือว่ามันบ่แม่นสูตรเดียวตายตัวมันต้องมีองค์ประกอบอื่นอีกหลายอย่างนะครับ
เออเฮามาพลิกแพลงอีกนะมัน มันยากมันยากเว้าตรงๆว่ามันยาก
ครับ
แต่เฮ็ดนี่ เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอีกคือ
อ่า
มันเฮ็ดบ่แล้วเป็นเด้
นั่นแหละว่าเป็นโนเดียว จะได้ว่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วเด้
<laughs> เอ อ
แต่คิดเอาเท่านั้นแหละเนาะครับเนาะ
เออ เอานี่ล่ะให้มัน ปังๆมึงนั่งวันนี้ บ่
อ่ายังเข้าคลิปแต่เนาะแต่ว่าบอลรถไม่ได้ขายเลขได้พี่น้องเด้อนะครับ
อืม
เห็นแต่เจ้าทางให้ซื้อนะครับ
มาหาแนวทางซื้อ
นะครับผมเอาเป็นช่องที่เผยแพร่แนวทาง หลายอย่างนะครับทั้งความฝันทั้งคำนวณนะครับ เพื่อสนับสนุนรัฐบาลไทยเด้อนะหวยใต้ดินหวยผิดกฎหมายเนี่ยมารวยบ่สนับสนุนเนาะนะครับ
แม่น
อืมหน้าที่เฮาคือหาแนวทาง เด่นหวยรัฐบาลให้พี่ให้น้องนะครับให้โชคให้มันกัน
อันนี้เขาจะเอาหยอกซื่อดอก
บ่หยอกเนาะ
<laughs>
อย่ามาเขาในคลิปดอกอืมน่าจะว่าเอารวยขายว่าบ่ได้ขายเด้อพี่น้องนะครับแก่ข้าวนำในตัวเนาะ
เออ
อืม อ่าช่วงมาน้ำลูกจานเด้อนะครับวันนี้เฮงฟังสุขสุขคนสวัสดีครับ
ปังปังแท้แล้วงวดนี้
ปังปังเด้อพี่น้องเด้อปังแท้ว่า
มั่นใจสามครับงวดนี้
สามมาแห้ง
เออ
โอ้ครับโชคประมาณครับสวัสดีครับ